ข้อคิดคำคม คนฉลาดต้องรู้จักปลงให้เป็นเย็นให้ได้ ถือไว้ก็หนักมือ ปลงให้เป็นเย็นให้ได้ อะไรที่มันหนักต้องรู้จักปล่อยวาง สุขสงบพบได้ถ้าใจว่าง เพียงปล่อยบ้างวางได้ใจสุขยิ่ง สงบเย็นเป็นได้ไม่ยึดติด หากเราเย็นเขาก็สุขเรื่องก็หาย ปลงให้ไวใจก็สงบเรื่องก็คลาย 1. ตอนที่อารมณ์ไม่ดี อย่าใช้คำพูดประหารคนที่รักคุณ 2. มีผู้คนมากมาย ที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาอาจไม่ได้อยู่กับคุณจนวันสุดท้าย แต่เขามาเพื่อให้บทเรียนกับคุณต่างหาก 3. ศักดิ์ศรี เขาซื้อขายกันราคากิโลละเท่าไหร่ ทำไมเราต้องใส่ใจว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง 4. วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าการทำความดียากกว่าการทำตัวให้ฉลาด ความฉลาดเรียนรู้ได้ แต่ความดีต้องกล้าตัดสินใจทำ 5. ตอนที่อยู่ด้วยกัน ทุกคนต่างก็คิดว่าเวลายังมีอีกยาวนาน แต่ที่จริง ชีวิตคนเราต่างหมดไป พร้อมกับการฉีกปฏิทิน พบกันครั้งหนึ่ง หมดไปครั้งหนึ่ง 6. หลายครั้งในชีวิต ไม่อาจหวนกลับมาฉายซ้ำ เหมือนในละคร เมื่อพลาดแล้วก็หมดโอกาสไปทั้งชีวิต 7. ยอมรับในสิ่งที่เป็น เย็นได้กับสิ่งที่พบ จบได้กับสิ่งที่พลาด ฉลาดในการใช้ชีวิต 8. ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น สาเหตุล้วนมาจากตัวเราเองทั้งสิ้น 9. บางครั้งทั้งๆที่ให้อภัยคนอื่นไปแล้ว แต่ใจก็ยังไม่เป็นสุข นั่นเป็นเพราะว่าเราลืมให้อภัยตัวเองนั่นเอง 10. คนเรามีเกิดย่อมมีวันดับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แต่อย่าใช้ชีวิตแบบล้างผลาญ คุณอาจไร้คู่ไร้ชื่อเสียง แต่อย่าไร้ซึ่งความดี 11. คนอื่นมองคุณว่ายังไง มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณใช้ชีวิตอย่างไร มันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่น 12. ของที่ไม่อยากได้ ต่อให้มีราคาก็ไม่ต่างอะไรกับขยะ 13 หากคุณไม่ได้ตาบอด ก็อย่าเอาหูมาตัดสินคนอื่น มันไม่ยุติธรรม 14 เจ๋งจริง ไม่ใช่อยู่ที่คุณรู้จักใครมากน้อยเพียงใด แต่อยู่ที่ยามคุณตกอับ มีใครสักกี่คนที่ยังรู้จักคุณ 15 คนที่ไม่ได้ต้องการคำอธิบายจากปากของคุณ พอคุณอ้าปาก คุณก็แพ้แล้ว 16 วางไม่ลง ก็แบกไว้เสียปลงไม่ได้ ก็จำไว้เสีย ทิ้งไม่ได้ ก็รั้งไว้เสีย รอให้จนถึงวันหนึ่ง แบกไม่ไหวก็วางได้เอง จำไม่ได้ก็ปลงได้เอง รั้งไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปเอง 17 ห่างกันสักพัก เป็นคำที่อธิบายของความรัก ที่กำลังจะเหือดหายไป 18 พอโตเป็นผู้ใหญ่ กลับรู้สึกอาลัยหาวัยเด็ก เพราะยิ่งรู้มากยิ่งไม่มีความสุข 19 คนเรามักทำอะไรโง่ๆเสมอ เย็นชาต่อคนที่รักเรา เฝ้าใฝ่หาคนที่เย็นชาต่อเรา สุดท้ายก็ทำเองเจ็บเอง ที่สุดของคนคือเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข ข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้คนมีความสุขมากขึ้น ที่สุดของคนคือเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข หลายครั้งที่มักจะได้ยินคำถามว่า ความสุขของคนเราอยู่ที่ไหน ซึ่งไม่เคยมีใครให้คำตอบได้ หรือแม้แต่มีคนออกมาให้นิยามของความสุขกันมากมาย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดใช่ไหมคะ นั่นอาจเป็นเพราะความสุข เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถวัดได้ ว่าใครรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขจากอะไร เพราะมันประกอบไปด้วยปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างรวมกัน เอาเป็นว่าเรารู้แค่ว่าเราทำอะไรแล้วมีความสุข และจะทำอะไรแล้วทำให้ความสุขเราหายไปก็พอ ที่สุดของคนคือเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข ข้อคิดดีๆที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณคิดว่าที่สุดของคนที่จะทำให้ตนเองมีความสุขคืออะไร วันนี้เราจะพาไปฟังบทความที่ให้ข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ว่าแล้วก็อย่าเสียเวลาเลยนะคะ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ท่ามกลางกระแสโต้เถียงร้อนแรงแห่งโลกโซเชียล คนที่สบายใจที่สุดก็คือคนที่อ่านแล้วไม่แสดงความเห็นเพิ่มความขัดแย้งใดๆเลย ข้อที่ 2 ท่ามกลางกระแสกลุ้มใจกับการหาเงินเพื่อใช้หนี้ก้อนโตให้เร็วที่สุด คนที่ปลดหนี้ได้ก่อนใครๆ คือคนที่หยุดสร้างหนี้ใหม่ขึ้นต่างหาก ข้อที่ 3 ท่ามกลางกระแสพัฒนาโครงข่ายสื่อสารให้รวดเร็วระดับ 2G 3G 4G คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือคนที่ค่อยๆเลือกรับข่าวสารที่เป็นประโยชน์และไม่ขาดการติดต่อกับครอบครัว เมื่อมีเหตุจำเป็นหาใช่คนที่จมไปกับกองขยะมูลฝอยปฏิกลข่าวสาร ข้อที่ 4 ท่ามกลางคำคมข้อคิดที่สรรหามาแบ่งปันจนนับไม่หวาดไหวบนโลกโซเชียล คนที่ดำรงตนให้เป็นสุขได้ ก็คือคนที่เก็บคำคมกับข้อคิดบางอย่างที่เคยผ่านมาแล้วนำมาไม่กี่ข้อมาปรับใช้เข้ากับตัวเอง มิใช่คนที่แสวงหาคำคมกับข้อคิดใหม่ๆที่ผ่านตาเข้ามาทุกวัน ข้อที่ 5 ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์มากมายถึงข้อดีข้อเสียในตัวตนของเรา คนที่ยืนยิ้มเชิดหน้าในสิ่งที่ถูกต้องแห่งตัวตนอยู่ได้ ก็คือคนที่ไม่สนใจกับเสียงวิจารณ์ที่ไม่รู้จริง มิใช่คนที่พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอย่างเหน็ดเหนื่อย ข้อที่ 6 ท่ามกลางกระแสการแข่งขันเล่าเรียนสะสมปริญญาเพื่อแสวงหาความก้าวหน้าทางการงานและอยู่ดีกินดี คนที่เอาตัวรอดกับภาวะเศรษฐกิจขาลงได้ดี ส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เข้าใจในโลกธรรม และยอมรับทุกความเปลี่ยนแปลงอย่างรู้เท่าทันมากกว่า ข้อที่ 7 เสื้อสวยที่ติดยศถาบรรดาศักดิ์สูงสุดย่อมติดภาระหน้าที่รับผิดชอบจนหมดอิสรภาพแห่งการใช้ชีวิต คนที่ยิ้มกว้างอย่างมีความสุขที่สุดหลายคนจึงแค่ใส่เสื้อเก่าๆที่ปราศจากตำแหน่งหรือหัวโขน หรือบางคนยิ่งมีความสุขกว่าใครๆแม้ถอดเสื้ออยู่ก็มาก ข้อที่ 8 ทุกข์ที่สาหัสในหมวดของความยากจนก็คือทุกข์เพราะไม่เท่า หลายคนผ่านทุกข์เพราะไม่มี มาได้ด้วยความขยัน แถมผ่านด่าน ทุกข์ ที่ไม่พอมาด้วยอดออม แต่ต้องมาติดกับดัก เพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่ามีมากกว่า หยุดเปรียบเทียบ ชีวิตหลุดบ่วงทุกข์อย่างมหัศจรรย์ ข้อที่ 9 คนปฏิบัติธรรมแล้ว ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น คือคนที่เข้าใจว่าต้องรู้เท่าทันจิตที่กำลังปรุงแต่ง มิใช่บังคับจิตให้หยุดฟุ้งซ่าน เพราะทันทีที่รู้เท่าทัน ความรู้เท่าทันจะหยุด สภาวะ ทุกข์ โลภ โกรธ หลง ได้ทันทีนั่นเอง เวลาเหนื่อยท้อแท้ต้องแบกปัญหาเพียงลำพัง ขอให้จำ9ข้อนี้ให้ขึ้นนะลูกนะ เวลาใดที่ลูกท้อ ขอให้จำ9ข้อนี้ไว้ เวลาเหนื่อยท้อแท้ต้องแบกปัญหาเพียงลำพัง ในแต่ละวัน เจ้าต้องเจอกับอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเพื่อนที่ทำงาน ร้านอาหาร หรือแม้แต่บนรถเมล์ใช้กลับบ้านเองก็ตาม ในแต่ละที่มักจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเสมอ อาจจะมีทั้งสุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันไป แต่ลูกของพ่อจำไว้นะ ช่วงที่ลำบากที่สุด ก็คือช่วงที่ใกล้ความสำเร็จที่สุด แม่เล่าให้พ่อฟังว่า ลูกเบื่องานที่กำลังทำอยู่ แต่พ่ออยากให้ลูกลองอดทนทำดู สักช่วงดีไหมลูก พ่อว่าลูกจะได้อะไรมากมาย จากการทำงานที่นี่ อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ที่ไม่ต้องซื้อหามาด้วยเงิน เพียงแค่ลูกใช้สมองพละกำลัง และแนวทางที่ลูกได้ร่ำเรียนมา พ่อเชื่อมันจะมีประโยชน์กับลูกในอนาคต แต่หากว่าลูกคิดว่าไม่ไหวจริงๆ ลูกอยากจะออกมาทำธุรกิจเล็กๆ พ่อก็สนับสนุนนะ ประสบการณ์ของที่นี่ จะทำให้เมื่อวันหนึ่ง ลูกเป็นเจ้าของกิจการ ลูกจะได้เข้าใจถึงจุดยืนของลูกจ้างและนายจ้าง พ่ออยากจะแนะนำลูกอย่างนี้นะ ข้อที่ 1 การที่ลูกเลือกหนีปัญหา ไม่แน่เสมอไปว่าลูกจะหนีพ้น การที่ลูกเผชิญหน้ากับปัญหา ก็ไม่แน่เสมอไปว่าจะเป็นเรื่องเลวร้าย ทุ่มเทนะลูก วันพรุ่งนี้คือวันที่สวยงาม ข้อที่ 2 ต่อให้ลูกอยากได้เงินทองมากสักเพียงใด ขอให้ลูกจำไว้ ตระกูลของเราไม่เคยโกงใครกิน เกียรติภูมินี้พ่ออยากให้ลูกรักษาไว้เสมอ และบอกต่อให้ลูกหลานในอนาคต ข้อที่ 3 อย่าไปหวังพึ่งแต่ดวง โชคลาภ หากเราไม่ได้สร้างมา ใช้เล่ห์กล เรียกยังไงมันก็ไม่มีทางอยู่กับเราได้ อิงความสามารถของตนเองดีกว่านะลูก ข้อที่ 4 หากลูกตั้งใจและได้ทุ่มเทแล้ว จึงมีคุณสมบัติพูดว่าดวงไม่ดี หากยังไม่ทุ่มเท อย่าเอาแต่โทษดวง ข้อที่ 5 อย่าเอาแต่หลบฝนอยู่ในบ้าน ออกมาตวงน้ำฝนใส่โอ่งใส่ตุ่มไว้ใช้บ้างก็ดี ต่อให้เปียกฝนมอมแมม นั่นก็คือความสุขชนิดหนึ่ง จำไว้นะลูก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีบังเอิญ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อยู่กับมันอย่างเข้าใจและเป็นสุข ข้อที่ 6 จำไว้นะลูกนะ ช่วงที่ลำบากที่สุด คือช่วงที่ใกล้ความสำเร็จที่สุด ข้อที่ 7 คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดของคนเรา ไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือความขี้เกียจ ข้อที่ 8 การทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องยาก ยาก ยากตรงที่ต้องยืนหยัด ยืนหยัดเพียงชั่วครู่ชั่วยามนั้น ไม่ยาก ยากตรงยืนหยัดให้ถึงที่สุด ข้อที่ 9 หากลูกรู้สึกเหนื่อย ลูกต้องพยายามเดินต่อ เพราะทางเดินที่เหนื่อยนั้นเป็นทางเดินขึ้นสู่ที่สูง เจ้าจงจำไว้นะลูกจ๋า ไม่มีใครโชคดีได้ โดยไม่ลงแรง ความโชคดีเกิดจากความตั้งใจ เพราะตั้งใจความโชคดีจึงมาเยือน พ่อเชื่อว่าลูกทำได้ เพราะในตัวของลูกมีเลือดของพ่ออยู่ครึ่งหนึ่ง